สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี FC ช่องพันทิป Channel ทุกๆคนนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้แอดเอาแนวทางมาฝากค่ะ เป็นสูตรที่2นะคะ เดี๋ยวงวดคลิปหน้า เดี๋ยวเอาหวยเด็ดหวยดังจากทุกช่องมาลงให้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เอาสูตรไปดูก่อนนะคะ ไปคัดกัน แล้วเราก็ค่อยมาคัดกันมาจับกันอีกทีหนึ่งแอดจะเอาลงทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย แล้วก็มาจับ3ตัว เราจะมาเอา3ตัวกันนะ แอดว่างวดนี้เราจะไม่พลาดกัน โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มา อันนี้ทำไว้แล้ว แอดทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ใครรู้บ้างหวยออกวันพุธใช่ไหมแอดก็ยังไม่ได้ดูเลยเห็นไหมมาถามอีกแล้วอันนี้คือ อันนี้ไม่ได้มาขายมาโฆษณานะคะเผอิญแอดนับถืออาจารย์ไพโรจน์ค่ะแอดบูชาทั้งเสื้อแล้วก็ข้อมืออันนี้เป็นข้อมือ มีนะมะอะโอคือครบหมดเลยตั้งแต่บูชามาดีนะคะก็ถูกหวยมาประมาณ มันก็แล้วแต่อันนี้ก็บอกไว้ก่อนแล้วแต่คนนับถือศรัทธานะคะถ้านับถือศรัทธาก็บูชาสิ่งนั้น แต่อันนี้แอดนับถืออาจารย์ไพโรจน์ค่ะก็เลยจะบูชาของอาจารย์ไพโรจน์แล้วแอดก็มีบูชายันด้วย ถูกหวยมาประมาณ7งวดแล้วแล้วก็ได้แจ็คพอตมาประมาณก็ราวๆ 200,000 แล้วค่ะนะคะแต่นับถือเนาะแล้วแต่คน อันนี้ไม่ได้มีส่วนมีเสียอะไรนะคะแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวคลิปยาวหลักสิบ หลักสิบเนาะเอานี้เอาเขียน10ไปเลยดีกว่า ยาว10หน่วย10มีอะไรมั่ง มี9 0 3 5 หน่วย 7 8 4 1 โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตรงกันไหม อันนี้สูตรนี้กับสูตรนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาจับกันว่า เลขมันเหมือนกัน แล้วก็เราก็มา วงกลมกัน มันก็ตรงนะนี่หลัก10 9อันนี้ก็9 0ไม่มี3มีไหมมีค่ะ5มี หลักหน่วยมีอะไรมั่ง1มีค่ะ4มีค่ะ8มี7ไม่มีนะ แต่มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ เราก็มันก็จะทำให้เราจับตัวเลขได้น้อยที่สุดเนาะ โอเคพูดยาวไปเดี๋ยว FC บ่น มา9 7 9 8 9 4 9 1 0 8เอ้ย07สิ07ก่อนก็ได้07 04 01โอเค สลับกันนิดนึง37 38 39 31 57 58จะมางวดนี้เปล่า54 51นี่ค่ะ ชุดนี้ก็จะเหลือน้อยลงมาหน่อย เราก็เดี๋ยวมากลมว่า เลขมันตรงกันตัวไหนนะ อันนี้หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็10สีแดงไม่เอา เพราะว่าตัวก็เป็นสีแดงแล้ว1แล้วก็4ที่ตรงกันนะ แล้วก็8ตรง3แล้วก็หลัก10มีอะไรมั่ง9 0ไม่มีมีแต่3 3 5มี อย่างละ3นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมีอีกสูตรที่2เดี๋ยวลงให้อีกมาเขียนให้อีกรอบ นะแป๊บนึง แอดไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะคลิปมันยาว แอดก็เลยไม่ทำ อันนี้สูตรบน สูตรบน 10 หน่วย อันนี้ก็สูตรบน สูตรบน มาสูตรที่สอง สูตรที่สองก็มี อันนี้หลักหน่วยนะคะ หน่วย เขียนหน่วยให้เลย หน่วย มีอะไรมั่ง มี6 7อันนี้อีกสูตรที่3นะคะ 9มันหลายตัวไหมหลายตัว แต่เรามาคัดออก เดี๋ยวเรามาคัดกันเอาอีกทีหนึ่ง ไปซื้อหมดตามนี้ก็ไม่ไหว มันเยอะเกิน แอดก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกัน หน่วย อันนี้หลักหน่วยมาตัวนะคะ หลักหน่วยนี้คือมาตัวเดียวนะคะ หลักหน่วยมา 1ตัวนะคะ เพราะไม่มีหลักสิบ เพราะอันนี้มีหลักสิบก็เลยจับคู่อันนี้มาหลักหน่วยอย่างเดียว ก็คือเอาหลักหน่วยมา เพราะอะไร เพราะว่าแอดจะเอามาจับดู เอามาจับว่ามันตรงกันตัวไหนมั่ง หลักหน่วยใช่ไหม หลักหน่วยมีอะไรมี7นี่ 7ตรงกับอันนี้นะ 7สูตรนี้นะ สูตรที่3นี่ตรงกับอันนี้ 6ไม่มี 9ไม่มี สูตรนี้ไม่ตรงเลย 0ไม่มี ไม่ตรง สูตรนี้ไม่ตรง ตรง7ตัวเดียวนะคะ มาสูตรที่1 สูตรที่1หลักหน่วย เดี๋ยวยังไม่ได้กลมอันนี้เลย สูตรที่1 6เนี่ย เลข6ดันมาตรงกับสูตรนี้ค่ะ สูตรที่1นะคะ อันนี้สูตร1นะ สูตร1โอ้ อันนี้สูตรนี้สูตร2อันนี้สูตร3จะได้รู้ เราจะได้จับถูกเนาะ ตรงอะไรมั่ง 6ตรงกับข้างบนนี้นะคะ นี่6 9มีไหม ไม่มี 0มีไหม ไม่มี 6 ตรงเลข6เลข6ตัวเดียวนี่นะคะ ถือว่ามีอยู่6ตัวเดียว ไม่ตรงกัน เดี๋ยวเอาหลัก10หลักร้อยมาเดี๋ยวเรามาจับกัน3ตัว เราจะรวยไปด้วยกัน <laughs> อันนี้ได้สูตรมาใหม่ แต่ก่อนไม่ค่อยสนใจหวยเท่าไหร่ พอถูกบ่อยๆเอาละ ทำคลิปลงดีกว่าไม่ถูกคนเดียวเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ เก็บไว้คัด เดี๋ยวเราจะมาคัดกันอีกทีเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวงกลมมาเลือกมาคัด เดี๋ยวแอดจะต้องลงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยลงให้ก่อน เดี๋ยวเราก็ มากลมหลักกันก่อนแล้วค่อยมาวงตรงนี้ค่อยมาจับตรงนี้กันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ คลิปยาวแล้ว แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องพันทิป Channel ด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกคน โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัล ที่1กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ